Toyota Alphard30 Light upgrading by DK.
บรรยากาศรอบดึกที่ DK นะคะ มาต่อกับเจ้าโตโยต้านะคะ ALPHARD นะคะกำลังเร่งมือนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้าต้องรีบใช้รถนะคะ คืนนี้เราต้องทำให้เสร็จนะคะไปดูงานนะคะ คืองานเนียนนะคะ งานเนียนงานคุณภาพนะคะ ต้อง DK เท่านั้นนะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย ให้ดูม่านไฟนะคะ ม่านไฟคมชัดมากนะคะ และสว่างมากนะคะ ให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ คมชัดสว่าง น้องตูนบอกคมกว่านี้ก็มีดแล้วนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับโตโยต้าอัลพาร์ดคันนี้นะคะ ที่เข้ามาอัปเกรดชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ อันนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากอัปเกรดเสร็จให้ดูกันเอาเลย ม่านไฟคมชัดมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราทำไฟหน้าได้ไฟที่หน้าจอต้องไม่โชว์นะ เดี๋ยวให้ดูที่หน้าจอเลย นี่นะคะ นี่นะคะ ไฟไม่โชว์ที่หน้าจอนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ไฟหน้าสว่างสว่างนี้นะคะ เรียนเชิญที่ DK ได้เลย อยากได้งานคุณภาพงานเนียนนะคะ ต้อง DK เท่านั้นย้ำเลยนะคะ โทรหาป๋าเดียเขาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะคะ ย้ำโทรหาป๋าเดียเบอร์เดียวนะคะ
DK Car Lighting Center. Number 1 car light upgrading in Thailand. Toyota Alphard 30.
นะคะคือ